สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ที่วรดาใส่เสื้อสีส้มอย่างนี้นะคะ วันพฤหัสเนาะวันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องในบรรยากาศโอ้อบอุ่นค่ะ วันนี้ไม่แดดไม่ร้อนนะคะ แต่ฝนก็ลงมาปลิ้วๆหน่อยๆแต่ก็หายไปนะคะ เป็นบรรยากาศที่พอดีพอดีนะคะ วันนี้นะคะวรดายุ่งยากทั้งวันเลยนะคะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะคะ ที่รับปากจะถ่ายรูปให้ท่านดูเสื้อผ้าเนาะแต่บางช่วงก็ทำไม่ทันจริงๆวรดาคนเดียวนะคะ หากท่านสงสัยอะไรทักทายเข้าไลน์มาได้ add ไลน์จากเบอร์โทรนะคะ อย่างเช่นวันนี้เหมือนกันนะคะแม่กีทอหลายคนที่อยากได้ผ้านะคะ เราก็สามารถส่งให้ท่านดูได้เป็นบางคน บางคนก็ยังตกค้างอยู่วันหลังวรดาก็จะพยายามเคลียร์ถ่ายรูปให้ท่านนะคะ เพราะวรดาทำงานคนเดียวนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เรามีผ้าใหม่มานะคะ เป็นผ้าดอนกอยนะคะวรดายังไม่เคยเอามาขายหรอกค่ะ เห็นแต่คนอื่นขายนะคะพันกว่าบาทพันกว่าบาท เอ๊ะวันนี้เลยคุยกับแม่กีโทว่าเออลดหลั่นให้วรดาหน่อยวรดาจะได้เอาไปรีวิวในราคามิตรภาพวรดาก็ได้มาสองรอบแล้วนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะ เป็นผ้าดอนกอยผ้านิ่มๆนะคะ จากราคาผืนละ หนึ่งพันสองร้อย วรดามายกแค่เก้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักแล้วก็ทักทายมาแล้วก็เอาสวยงามวันนี้มีอยู่สี่พื้นเฉพาะพื้นเดียวแล้วก็เป็นชุดอีกสองชุดนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าสวย number one เดี๋ยววรดาจะลงรวมให้ท่านในคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบแคปรีบ add แล้วก็รีบเอาเลยนะคะเพราะมาช้าหมดอดได้ของสวยนะคะพอของบางทีก็ไม่ได้มาตลอดเนาะโอเคนะคะ ในวันนี้เราจะมายกให้ท่านเป็นผืนที่หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผืนที่หนึ่งคือผืนนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าดอนกอยนะคะ ดอนกอยผ้านิ่มนะคะทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะเป็นเครือคามเทท่านดูลายดีๆนะคะ ดูลายนะคะ สวยงามนะคะพ่อแม่พี่น้องมีทางเชิงด้วยนะคะมีทางเชิงนะคะ จากราคานะคะปกติพันหกลดหลั่นกันอยู่พันสองแต่ในคลิปนี้วรดาก็พิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะเก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายเลยนะคะเก้าร้อยบาทเท่านั้นวรดายกให้พ่อแม่พิเศษ อันนี้ขอให้ท่านดู number นี้คือ number นะคะเก้าร้อยบาทข้างบนนี้คือเป็น อี พี นะคะ อันนี้คือ number นะคะ number หนึ่งนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครของดอนกอยผ้านิ่ม เป็นเครือคามทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ วันนี้เรามาลดหลั่นหรือเรามายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะผืนละเก้าร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา ท่านดูลายดีๆงามมากนะคะ มีลายมีเชิงนะคะ สวยท่านดูดีๆนะคะ สวยทุกผืน สวยทุกกิริยาเม็ดเลยนะคะผืนละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ number หนึ่งนะคะผืนนี้ number หนึ่งสวยยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาได้นะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะผืนที่สองนี้ก็สวยเป็นลายหมีโบราณนะคะ เห็นไหมว่าผ้านิ่มมากเลยนะคะนิ่มนิ่ม ท่านดูดีๆนะคะ ลายหมีโบราณสวยงามมากเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ สวยวรดายกให้ท่านเป็น number สองเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้แม่ๆหลายคนก็ยังไม่ได้นะคะ ทักทายว่าเออลงคลิปลงคลิปเธอวรดาวรดาก็พยายามทำเร็วที่สุดและดีที่สุดนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราทุกอันทุกอย่างก็จะมี number นะคะ เพื่อไม่ให้พ่อแม่พี่น้องหลงนะคะ ว่าท่านเอาผืนไหน number ไหนนะคะ อันนี้เป็น number สองนะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องนะคะนี่ค่ะเป็นผ้าดอนกอยผ้านิ่มเลยนะคะ สวยนะคะ จากผืนละพันห้าพันหกนะคะ เรามาจัดโปรเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยงามผ้าทิ้งตัว ผ้าคามของสกลนครนะคะ คามทั้งทางพุ่งทางยืนเนาะวันนี้เราได้สวยจริงๆนะคะ ได้มาแค่สี่ผืนนะคะ สี่ผืนนี้ก็คัดสรรมาเรียบร้อยนะคะ ท่านดูดีๆ ลายงามมากนะคะ ลายสวยจริงๆนะคะ เราจัดโปรให้นะคะ เพียงเก้าร้อยบาทนะคะ number สองผ่านไป ต่อมาเป็นผืนที่สามนะคะผืนที่สาม ผืนที่สามนี่ก็สวยเป็นลายหมีโบราณใหญ่ใหญ่พิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะ รู้สึกรอบที่แล้ววราก็ได้มานะคะ แต่ขายไปแล้วนะคะ ขายไปแล้ว คุณแม่แม่ท่านอยากได้ คุณแม่แม่ท่านโอ้แย่งกันเลยนะคะ สินค้าเรายกให้ท่านในราคามิตรภาพ number สามนะคะเก้าร้อยบาทเท่านั้น ค่าส่งเราก็รอบละห้าสิบบาทนะคะ หากท่านเอาสองผืนสามผืนสองผืนสามผืนที่ เยอะๆวรดาก็เก็บค่าส่งห้าสิบบาท หาก ท่านไหนเจ้าไหนที่น้ำหนักเกินก็เกินห้าสิบอยู่แล้ววรดาก็เพิ่มเติมให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราจัดสรรจัดโปรให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมที่จะไปส่งถึงท่านหน้าบ้านนะคะ หากท่านยังไม่ได้รับของท่านก็ทักทายบอกเราเราจะติดตามให้ถ้าหากท่านได้รับก็ทักทายบอกเราให้ ให้สบายใจนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็กังวลนะคะ ว่าถ้าสินค้าท่านยังไม่ได้รับเราก็กังวลใจเนาะถ้าท่านทักทายมาเราก็กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะนี่ค่ะ อันนี้ number สามนะคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะ number สามนะคะเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะให้เข้ามาเลยนะคะ number สามผ่านไป ตัวนี้ number สี่นะคะ อันนี้ยิ่งลายแปลกแปลกแปลกวรดายิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเห็นแปลกมาก เห็นไหมคะ สวยทั้งลำเลยนะคะ ดูสิคะ งามงามมากนะคะ อันนี้ทาง เชิงล่างนะคะ อันนี้เชิงบนเป็นแบบนี้นะคะ สวยผ้าสีตะโก โอ้ยผ้าดอนโกยนะคะ นี่สวยดูผ้านิ่มจะค่ะนิ่ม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 นะคะ จากพื้นละพันกว่าบาท เราขายเพียงเก้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทักเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อม พร้อมที่จะส่งให้ถึงท่านหน้าบ้านนะคะ ท่านไม่ต้องวิ่งออกมารับนะคะ เพียงแต่ท่านให้เบอร์โทรชัดเจนนะคะ พนักงานท่านก็จะโทรหาคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ สวยผ้านิ่มมากเลยนะคะท่านดูลายงามมากนะคะดูสิ ลายลิซ่านะคะลายลิซ่านี่ค่ะสวยงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้โอ้โหสุดยอดนะคะสุดยอดนะคะอันนี้ผ่านไปสี่ตุผืนแล้วนะคะเป็นผืนเดี่ยวนะคะขนาดหนึ่งคูณ หนึ่งคูณ สองเมตรนะคะอันนี้นะคะต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้คือเป็นผ้าชุดนะคะอันนี้ก็ได้มาชุดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะมีชุดเดียวเท่านั้น มีชุดเดียวเท่านั้นโอ้โอ้ไม่ใช่ค่ะชุดนี้มีสองชุดเพราะกับแม่กีทอยังอีกมีชุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะท่านดูดีๆนะคะลายขอคอเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะเป็นผ้าชุดนี้จากราคาชุดละ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย สองพันหกร้อย ราคาเต็ม สองพันหกร้อย สองพันสองร้อย แต่เรามาจัดโปรให้ในคลิปของวรดานะคะในช่วงเดือนวันเกิดของวรดานี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อหนึ่งชุดนะคะสวยนะคะ ผ้าคามทั้งทางพุ่งทางยืนสวยสวยงามมากนะคะมีเชิงนะคะสวย ข้อสำคัญผ้าลายเนี่ยนะคะ ผ้าพื้นก็มีลายด้วยเห็นไหมคะผ้าพื้นก็มีลายด้วยนะคะสวยค่ะ เราจัดโปรเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะห้านะคะวรดายกงามๆให้ท่านเลยนะคะ number ห้า หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะอันนี้คือ number ห้านะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเราพร้อมนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะเพียงชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งพันหกร้อย บาทค่าส่งรอบละห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดต้องการซื้อไปฝากไปต้อนหรือไปให้เป็นของชำร่วยก็โอเคนะคะของไหว้ก็โอเคสวยค่ะคามแท้ของสกลนครนะคะคามของดอนกอยทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะนิ่ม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 มากนะคะอันนี้ number ห้าเป็นผ้าชุดนะคะเป็นผ้าชุดนะคะ และต่อมาตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นผ้าชุดนะคะอันนี้ก็สวยสวยจริงๆสวยสุดยอดเลยนะคะนี่ค่ะนี่ดูลายนะคะนี่ลายงามมากเลยค่ะดูลายนะคะทางเชิงทางล่างสวยสวยจริงๆนะคะสีขาวเนื้อนิ่มมากเลยนะคะนิ่มจริงๆนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะงามผ้าสีมันก็จะมีลายอยู่อยู่ตรงแบบนี้นะคะมีลายแบบนี้นะคะเราจัดโปร หนึ่งพันหกร้อย บาทเหมือนกันนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกทุกผืนนี้งามแท้แน่นอนนะคะวรดาการันตีได้สินค้าไม่มีตำหนิสินค้าสวยนะคะงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะสินค้าของเราสวยแท้แน่นอน หนึ่งพันหกร้อย บาทยกเป็น number หกนะคะสินค้าของเรามีพร้อมขายสินค้าเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะท่านไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าท่านจะไม่ได้สินค้าตรงหน้าปกตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ ตรงหน้าปกแน่นอนการันตีได้เลยนะคะ สินค้าของเราจัดตรงหน้าปกนะคะ เราจะไม่เอาเปรียบลูกค้า เราจะหากินด้วยความซื่อสัตย์นะคะ เราจะอยู่กับเงินน้อยค่อยๆไปคำโบราณเงินน้อยก็ไม่เป็นไรแต่เราขออย่าให้เงินขาดมือได้ใช้ทุกวันได้ใช้ทุกทุกเมื่อนี่คือผลบุญของแต่ละบุคคลแล้วนะคะ เงินน้อยบางคนบอกว่ามีเงินน้อยอย่าน้อยใจ เงินน้อยไม่ใช่ว่าเงินจะหมด บางทีเงินน้อยเป็นน้ำซึมบ่อทรายเหมือนกับบรดามาเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่มีปัญหาเราก็ไม่ขาดแคลนนะคะ ได้เงินมาก้อนเดียวตุ้มตุ้มตุ้มเยอะๆก็ใช้ไปก็หมดนะคะ แต่อันนี้บางทีเราได้มาน้อยๆก็เหมือนโบราณเปรียบน้ำซึมบ่อวรดาก็เป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ คือคิดแบบว่าเกรงใจคนอื่นไว้ก่อนนะคะ ก่อนจะทำอะไรนะ แล้วก็อันนี้นะคะ สุดยอดนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สีฟ้า อันนี้ลายลิซ่าสวยค่ะ อันนี้ไม่มีตำหนิสักนิดเลยนะคะ ชุดนี้ ลิซ่านี่เห็นไหมคะท่านปกติชุดนี้ขายชุดละ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ วันนี้วรดามาจัดโปรวันนี้วรดามาจัดให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพสุดๆ อันนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ลายเดียวกัน ถ้าท่านทักมาทันก็จะทันนะคะ ถ้าท่านทักมาไม่ทันก็ไม่ทันนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ สวยงาม ผ้าตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะวรดาขายเพียงชุดละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ผ้าละเอียดมีสี่ชุดลายเดียวกันนะคะ แต่วรดาจะเอามายกเพียงชุดเดียวนะคะ ทั้งหมดมีสี่ชุดถ้าหากมีลูกค้าทักทายมาท่านใดได้ก่อนก็ก่อนไปนะคะ number เจ็ดนะคะ อันนี้สวยสวยลายลิซ่าสวยงาม สวยกว่ารอบที่แล้ววรดายกไปก็แล้วกันนะคะ รอบนั้นยังเป็นผ้าดักแด้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นผ้าชีกวางนะคะ ผ้าชีกวางเนื้อละเอียดท่านดูพื้นมันนะคะ สวยค่ะ ที่วรดายกไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ที่เป็นสีฟ้านะคะ อันนั้นเป็นผ้าดักแด้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นผ้าชีกวางรับรองเนื้องาม ท่านดูลายนะคะ ลายงามงามงามเลยค่ะ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลย หากท่านใดต้องการรีบเลยนะคะ มีสี่ชุดทั้งหมดนะคะ ลายนี้ลายเดียวนะคะ มาลายนี้ลายเดียวสี่ชุดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะสี่ชุดนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จัดโปรไปเลยสุดๆเลยนะคะ สวยสินค้ารับรองไม่มีการตกเกรดสินค้าไม่มีการตกค้างนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณที่ทุกท่านให้กำลังใจและซื้อของกับวรดานะคะ ในช่วงนี้เป็นเดือนคล้ายวันเกิดวรดาก็จะมีของแถมให้พ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามศรัทธาตามกำลังของวรดาเนาะ เพราะว่าวรดาก็เป็นคนเอากำไรน้อยอยู่แล้ว แต่ก็ปรับไปนะคะ บางทีก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ดีใจที่ได้ของฝากจากวรดานะคะ วรดาก็ให้เท่ากำลังตัวเองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ